สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมวิรุณนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในช่วงของวันหยุดของผมนะครับผมก็มีอุปกรณ์นะครับที่จะมาแนะนำนะครับกับเพื่อนๆ ซึ่งผมก็เพิ่งสั่งอุปกรณ์นี้มานะครับ เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญนะฮะในการที่เราจะถ่ายทำวิดีโอ อัดเสียง พากย์เสียง หรือว่ารวมไปถึงการทำพอดแคสต์นะฮะถ้าใครที่สนใจนะครับ นั่นก็คือไมโครโฟนนะครับ ผมสั่งมาใหม่นะฮะ ก็เป็นไมค์ของ Maono นะครับ เอ ศูนย์ สาม ที นะครับ ก็ถือว่าเป็นไมค์ที่จะเริ่มต้นในการบันทึกเสียง เพื่อนๆที่อยากจะทำ Home Studio อยู่ที่บ้านนะครับ อยากจะได้ไมค์ในราคาที่ไม่แพงนะครับ แต่ว่าคุณภาพเสียงค่อนข้างจะดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวไมค์ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็ฟังกันด้วยนะครับ ว่าคุณภาพเสียงเป็นอย่างไร ก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ ครับผมนี่ก็คือ ตัวไมค์ Maono นะครับที่ผมสั่งมานะครับ box set ก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ ผมสั่งมาจาก Lazada นะฮะก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่ามาถึงประมาณ สองถึงสาม วันละนะฮะแต่ว่ายังไม่มีเวลามารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับที่ใช้ในการอัดเสียงบันทึกเสียงนะครับ ก็เป็นรุ่น AU เอ ศูนย์ สาม ที นะครับ ลักษณะการ รับเสียงก็จะเป็นแบบ cardioid นะครับ ก็คือรับเสียงเฉพาะด้านหน้านะครับ ที่เราพูดเข้าไปเนี่ยนะฮะตัวเสียงที่เราพูดไปก็จะมีการรับส่งเฉพาะด้านหน้า ด้านหลังก็จะไม่ค่อยได้ยินนะครับ ประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะครับ ที่อยู่ภายในกล่องจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าภายในมีอะไรกันบ้าง ลักษณะกล่องก็สวยงามนะครับ ผมชอบแพ็กเกจเขาด้วยนะฮะอันนี้ก็ ทำมาได้ดีนะครับ เปิดมานะครับ ก็จะมีตัวฟองน้ำนะครับ ก็ ตัวนี้ก็กันกระแทกมานะครับ มีคู่มือนะครับ แถมให้ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมสั่งมาเนี่ยนะครับเขามีโปรโมชั่นแถมหูฟังมาให้ด้วย หนึ่ง อันนะฮะอันนี้เยี่ยมมากๆเลยนะครับ แถมหูฟังฟรีมาด้วยนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีแพ็กเกจประมาณแบบนี้นะครับ ที่เขาแพ็คเข้ามานะฮะเดี๋ยวสั่งให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะที่อยู่ในกล่อง นะครับ มาเริ่มต้นกันที่ตัว ฟองน้ำกันก่อนนะครับ <coughs> เราจะแถมฟองน้ำมาด้วยนะครับอันนี้เราก็ใส่ตรงหัวไมค์นะครับ แล้วก็มีสายตัวไมค์นะครับ เป็นแจ็คไมค์ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ก็ดู สามจุดห้า นะครับ สายก็ความยาวประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับ นี่ก็คือสายที่เขาแถมมาให้ แล้วก็มาตัวต่อไปนะฮะ อันนี้เป็น shock mount นะครับ ไว้ใส่ตัวไมค์ประมาณนี้ shock mount ก็คือตัวที่ไว้ กันกระแทกนะครับ เวลาที่เราวางไมค์บนโต๊ะเนี่ยนะครับ เวลาที่เราขยับเขยื้อนโต๊ะหรือว่าขยับตัวเนี่ยนะครับ ไมค์ก็จะมีการสั่นสะเทือน ตัวนี้ก็จะ รองรับแรงสั่นสะเทือนให้ให้ไมค์ไม่ ไม่ได้รับตัวแรงสั่นสะเทือนไปนะครับ ก็ ดีนะครับ ตัวนี้ผมดูแล้วก็ทำมาค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ เป็นตัวเหล็ก ส่วนยางที่ไว้ยืดเนี่ยก็โอเคเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะตัว shock mount ต่อมาก็จะเป็นแจ็คที่เขาแถมมาให้นะครับ เป็นสายแจ็คก็คือที่เรา รู้จักกันก็จะเป็นสายแจ็คตัว Y นะครับ ใช้ต่อจากตัวไมค์ไปคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าจะแปลงไปใส่ตัวโทรศัพท์ก็ได้นะครับ นี่ก็คือไมค์ของเขาสายสายแจ็คไม่ใช่ไมค์นะฮะ <laughs> ตัวนี้เป็นขาตั้งนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวขาตั้งอยู่ด้านล่างเป็นฐานไว้เสียบนะครับ มากันที่พระเอกของวันนี้นะครับ นี่คือตัวไมค์ของเขา เออลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ของ maono นะครับ Made in China นะฮะ ตัววัสดุนะครับก็ค่อนข้างที่จะดูดีแข็งแรงนะครับ รับเสียงจากด้านหน้านะฮะ ก็คือเวลาที่เราพูดนะครับ ให้เราหันโลโก้ เข้าเข้าตัวเรานะครับ การรับเสียงจะอยู่บริเวณด้านหน้านี้นะครับ ชั้นที่สองของกล่อง อันนี้กล่องมีสองชั้นเลยนะครับสำหรับตัวกล่อง ชั้นที่สองก็จะมีตัวนี้ แถมมา นี่คือ pop filter นะครับ เราก็จะมาใส่ตรงไมค์เนี่ย นะครับ pop filter ก็กันเสียงลม เสียงผะผะประมาณแบบนี้นะฮะ ก็วัสดุดีนะครับเลยดีเลยนะ ก็เอาไว้บันทึกเสียงนะครับ จะได้ลด noise ลดเสียงรบกวนได้เยอะๆ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นที่แถมมา อันนี้ก็คือตัวตัวฐานที่เราจะไว้หมุนใส่ตรงเนี้ยตัวใหม่นะครับ ก็วัสดุแข็งแรงนะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ที่มีมาให้ใน ตัวของ ไมค์คอนเดนเซอร์ของ maono รุ่น เอ ศูนย์ สาม ที ครับ ครับผมอันนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลักษณะการประกอบก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ผมถอดฟองน้ำออกแล้วก็ใส่ตัว pop filter เข้าไปนะครับ อ่าผมว่าดูดีดูดีมาก <laughs> เป็นไมค์ที่ราคาประหยัดแล้วก็ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับในกล่องของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ ดูเพื่อนๆ เราดูแบบเหมือนอยู่ในสตูดิโอแบบแพงๆเลยนะฮะแต่ว่าเราได้ไมค์ที่ประหยัดนะครับ แต่เดี๋ยวจะมาลองฟังเสียงกันดูว่าการรับเสียงเป็นอย่างไร แล้วก็เสียงชัดเจนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับผมก็ต่อไมค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเสียงที่เพื่อนๆได้ยินจากตัวไมโครโฟนคอนเดนเซอร์นะครับ แบบตั้งโต๊ะของ maono รุ่น AU A ศูนย์ สาม ที นะครับ เป็นยังไงครับ เสียงชัดเจนดีไหมครับ ผมว่าโทนเสียงของเขานี่จะออกเป็นแบบกลางๆนะครับ ทั้ง อ่า เสียงเบส เสียงทุ้ม เสียงแหลมเนี่ยนะครับ จะออกเป็นกลางๆ แล้วก็มีความทุ้มๆหน่อยนะ ซึ่งตัวผมเนี่ยชอบโทนเสียงประมาณแบบนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นโทนเสียงที่เหมาะกับการนำไปทั้งไลฟ์สดนะครับ หรือว่าจะเป็นบันทึกเสียงอัดสปอตวิทยุทำพอดแคสต์นะฮะ ทำได้หมดเลยนะครับ โทนเสียงประมาณแบบนี้ก็สามารถที่จะนำเสียงที่ได้ไฟล์เนื้อเสียงไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวไมค์เนี่ยนะครับ ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าจะเป็นการรับเสียงแบบ cardioid นะครับ ซึ่งการรับเสียงเขาจะอยู่ด้านหน้าบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราพูดประมาณเนี้ย ความไวต่อเสียงของไมค์รูปแบบคอนเดนเซอร์นี่จะจับเสียงได้ค่อนข้างดี แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของการรับเสียงแบบ cardioid ก็คือด้านหลังที่อยู่ตรงตัวไมค์เนี่ยจะไม่ค่อยมีเสียงรบกวนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ตัดเรื่องเสียงรบกวนออกไปได้เลยนะครับ เพราะว่าสัญญาณเสียงจะพุ่งตรงเฉพาะด้านหน้าเท่านั้นนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะต่อผ่านตัว Audio Interface นะครับ ซึ่งก็ซื้อมาได้นานแล้วแหละนะฮะ ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับ ก็นำมาต่อผ่าน Audio Interface แล้วก็เชื่อมกับสาย โอ ที จี เข้าตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้ผมถ่ายจากโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ ก็เป็นแบบ Home Studio ง่ายๆนะครับ ก็สามารถบันทึกทั้งวิดีโอนะครับ แล้วก็ได้รูปแบบของเสียงที่ดังฟังชัดเจนด้วยนะครับ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับสำหรับ maono นะครับ ซึ่งเป็นไมค์ที่ต้องบอกว่าใครอยากจะได้ไมค์คุณภาพดี ราคาน่ารักจับต้องได้นะครับ พันต้นๆกลางๆเนี่ยนะฮะ ก็จะได้ไมค์ที่มีคุณภาพนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับสำหรับ maono ส่วนเรื่องของราคาต่างๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะช็อปออนไลน์กันได้ตามแพลตฟอร์มต่างๆ เผื่อว่าบางทีเพื่อนๆได้โค้ดส่วนลดก็อาจจะได้ราคาที่ค่อนข้างถูกลงไปด้วยนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่แถมมาเนี่ยนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ เนื้อวัสดุโลหะอะไรต่างๆผมว่าดีมากๆเลยนะครับ ทั้งตัวไมค์ตัวขาตั้งเอง หรือว่าจะเป็นตัวสายแจ็คนะครับ อุปกรณ์มาให้ครบเลยซื้อแค่ชุดนี้นะครับ มาชุดเซตเดียว รับรองว่าคุณได้ไมค์ที่มีคุณภาพ แล้วก็อุปกรณ์ครบครันอย่างแน่นอนนะครับ ผมโดยส่วนตัวผมชอบเนื้อเสียงของตัว Maono ด้วยนะครับ จะออกมีแบบทุ้มๆนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจไมค์ก็หาซื้อกันได้นะครับ แนะนำติดบ้านไว้เป็นไมค์ Home Studio สำหรับ Maono AU-A ศูนย์ สาม ที สำหรับคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ